สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม mysterymidir นะครับ ในเกม Need for Speed No Limit นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิป Special Walk Event นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็จะบอกค่าข้อมูลของรถนะครับ รวมไปถึงอะไรที่ต้องใช้กันด้วยนั่นเอง และรถของเราในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือ Jaguar etype Lightweight นั่นเองนะครับ ในอีเวนต์ West End นะฮะ เรามาดูใบอัพดาวที่ต้องใช้กันนะครับผม เริ่มที่ สอง ดาวนะครับ ใช้ ยี่สิบ ใบนะฮะ สาม ดาวนะครับ ใช้ ยี่สิบห้า ใบนะครับ สี่ ดาวใช้ สามสิบ ใบนะครับ แล้วก็ ห้า ดาว หก ดาวนะฮะ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ว่าที่ในเว็บเขาเดาๆกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ใบนะครับผม เรามาต่อด้วยค่า stat นะครับผม ค่า Top Speed นะครับ อยู่ที่ หกพันสามร้อยสิบสาม นะครับ ค่า Acceleration นะฮะ สูงสุดที่ หกพันหกร้อยสามสิบหก นั่นเอง และค่าไนโตรนะครับ สูงสุดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ สุดท้ายที่ค่า พี อาร์ นะครับ สูงสุดที่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับผม และรถคันนี้นะครับ สามารถหาได้นะครับ จากอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผม เป็นอีเวนต์แรกเลยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บาย